ถ้ามึงจะถามว่ากูยังรักมันอยู่ไหมอะเหรอ กูตอบมึงแบบไม่โกหกเลย กูยังรัก ยังรักมันเหมือนเดิม ไม่ว่ามึงหรือใครจะถามว่ากูยังรักมันอยู่ไหม กูกล้าตอบได้เต็มปากว่ากูรัก รักมากด้วย แต่มันเป็นความรักที่กูเลือกแล้ว เลือกอยากอยู่แบบนี้ มีความสุข เวลาที่เห็นมันมีความสุข เวลาที่มันอยู่กับใครที่มันต้องการจริงๆ มันได้เป็นตัวเองจริงๆ มีความสุขมากกว่าอยู่กับกู แล้วมันก็เป็นความรักที่กูต้องการเอง ที่ไม่อยากเจ็บอีกแล้ว ไม่อยากผิดหวังอีกแล้ว ไม่อยากต้องนั่งนึกว่าวันนี้ เขาจะต้องการอะไร แล้วกูจะต้องเป็นตัวอะไร แล้วกูจะต้องทำยังไงให้เขา มีความสุข ให้เขาไม่โกรธ ให้เขาไม่งอน ให้เราอยู่ด้วยกันได้แบบไม่ทะเลาะกันน่ะ กูไม่อยากเป็นอย่างนั้นแล้ว สิ่งที่กูเลือกวันนี้ กูเลือกเพราะครั้งหนึ่งกูเคยทำดีที่สุด แล้วสิ่งที่ตอบรับกูมา คือน้ำตาและความเสียใจ แสดงว่าที่ตรงนั้นไม่ใช่ที่ของกู ก็แค่ถอย ก็เท่านั้นเอง